พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3เสด็จกลับไปสู่วิถีแห่งพระราชกรณียกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไป วันอังคารที่วันที่ 30 เมษายน 2024 นี้เขาได้ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกเคียงข้างคามิลล่าในขณะที่เขายังอยู่ระหว่างการรักษา การออกนอกบ้านที่เขารอคอยมานานและเขาได้หยุดทุกจุด สหราชอาณาจักรกลั้นหายใจนับตั้งแต่มีการประกาศมะเร็งของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และเคทมิดเดิลตันถ้าอย่างหลังสุขุมรอบคอบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เกี่ยวกับความเจ็บป่วยของเธอและปรารถนาให้ความสงบสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างการพักฟื้นของเธอ พ่อตาชาร์ลส์ที่ 3 ของเธอก็จะมีพลังอีกอย่างหนึ่งเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วแม้ว่าพระองค์จะทรงเป็นมะเร็งแต่กษัตริย์อังกฤษทรงกดดันให้ทีมของพระองค์สามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในราชวงศ์ได้โดยเร็วที่สุด ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง วันอังคารที่วันที่ 30 เมษายน 2024 นี้พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 อยู่ในกลุ่มของคามิลล่าทั้งคู่ไปที่ศูนย์การแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้กับโรคมะเร็ง ศูนย์มะเร็งแมคมิลแลนที่โรงพยาบาลวิทยาลัยมหาวิทยาลัยในลอนดอน การเสด็จเยือนที่เป็นสัญลักษณ์ที่สุดเมื่อเรารู้ว่ากษัตริย์ซึ่งมีพระชนมายุ 75 พรรษากำลังต่อสู้กับโรคร้ายนี้และกำลังทรงรักษาพระองค์ต่อไปแต่มันเป็นข้อความที่แข็งแกร่งที่เขาต้องการสื่อ ไม่ใช่เพราะความเจ็บป่วยเกิดขึ้นชีวิตจึงหยุดลงและพอจะกล่าวได้ว่าภารกิจค่อนข้างประสบความสำเร็จบางทีเขาอาจเป็นหนี้ความสำเร็จนี้จากรูปลักษณ์ที่เขาเลือก พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3ต้องการกลับมาอย่างเป็นทางการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ แม้จะทรงเจ็บป่วยพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3ก็ยังคงอุทิศตนเพื่อประชาชนของพระองค์เช่นเดียวกับพระมารดาของพระองค์อลิซาเบธที่ 2การถอนตัวของเขาเท่าที่จำเป็นต่อสุขภาพของเขาทำให้อธิปไตยไม่เคยหยุดที่จะแจ้งให้ทีมของเขาทราบว่าเขารีบร้อนที่จะกลับสู่แนวหน้ากล่าวกันตามทางเดินในพระราชวังว่าเขารบกวนทุกคนมาหลายสัปดาห์แล้วเพื่อหาคู่เดทเพื่อที่จะกลับมาได้เพราะนั่นคือแก่นแท้ของงานของเขา การเป็นตัวแทนชาวชอบที่จะติดต่อกับสาธารณะเขาประทับใจมากกับข้อความแสดงความเห็นอกเห็นใจทำให้การที่เขาได้รับและเขาอยากจะกลับไปติดต่อกับประชาชนของเขาอาณาจักรของเขาอีกครั้ง นักข่าวกล่าวต่อวิธีพิสูจน์ว่าโรคภัยไข้เจ็บยังไม่เข้าครอบงำและขอขอบคุณผู้สนับสนุนในช่วงแรกๆอย่างมีศักดิ์ศรีและตามที่ควรจะเป็น